สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่โครงการเรียนมปลายฉบับเด็กเตรียม วันนี้มากับวิชาชีววิทยากันบ้าง เรามาเริ่มดูที่ข้อหนึ่งกันเลยนะครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเยื่อหุ้มเซลล์อ่าข้อนี้ก็คือจากบทม สี่ เลยก็คือเรื่องเซลล์นะครับ ดูกอไก่ การจัดเรียงตัวของเยื่อหุ้มเซลล์เป็นแบบ fluid mosaic model อันนี้ถูกต้องอ่าอันนี้ถูกต้องเลยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์นี้มันก็จะเป็นฟอสโฟลิปิดถูกไหมที่หัวเนี่ยเป็น hydrophilic head ส่วนที่หางเนี่ยจะเป็นพวก fatty acid ก็คือไม่ชอบน้ำ เพราะฉะนั้นตรงตัวของฟอสโฟลิปิดนี้จะหันด้านที่ไม่ชอบน้ำเข้าหากัน ส่วนด้านที่ชอบน้ำเนี่ยก็จะหันออก โอเคนะครับ แล้วการตรงบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมันก็จะมีความลื่นไหลอยู่ เนื่องจากว่าก็จะมีคอเลสเตอรอลควบคุมเรื่อง fluidity หรือความลื่นไหลของเยื่อหุ้มเซลล์ ดังนั้นก็จะเกิดเป็นรูปทรงแบบ fluid mosaic model ถูกต้องแล้ว ข้อขอไข่ องค์ประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์มีลิปิด โปรตีน และคาร์โบไฮเดรต ข้อนี้จะบอกว่ายากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราอ้างอิงจากหนังสือกระทรวง หรือหนังสือสสวทนั่นแหละ จะบอกว่าข้อนี้เป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่ใช่องค์ประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์ครับ องค์ประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์ลองสังเกตตรงนี้เขาบอกว่าเยื่อหุ้มเซลล์นะครับเป็นส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ที่พบในเซลล์ทุกชนิด แล้วทีนี้มีโครงสร้างหลักประกอบไปด้วยอะไรบ้างดู มีลิปิดและโปรตีน จากนั้นครับเขาบอกว่านอกจากนี้ยังมีสายคาร์โบไฮเดรตเกาะอยู่บนผิวด้านนอก ด้วยเหตุผลประการนี้เลยก็ทำให้เรารู้ว่าคาร์โบไฮเดรตนี้ไม่ใช่เป็นองค์ประกอบหลักนั่นเองโอเคนะครับ ดูต่อข้อคอควาย โครงสร้างของฟอสโฟลิปิดหันส่วนหัวที่ชอบน้ำออกไปเจอสิ่งแวดล้อมด้านนอก แล้วหันส่วนที่เป็นหางเรียงตัวเข้าหากัน เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลยถูกไหมคอควายนี้ถูกต้องแน่นอนนะครับ ส่วนหัวก็คือ hydrophilic head ส่วนหางก็คือ hydrophobic tail โอเคนะครับ ต่อข้ององูครับคอเลสเตอรอลมีส่วนช่วยเรื่อง fluidity หรือความลื่นไหลของเซลล์ข้อนี้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดก็เลยตอบขอไข่ โอเคนะครับ ถัดไปข้อที่ สอง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับวัฏจักรไนโตรเจนอ่ะวัฏจักรไนโตรเจน เรามาดูกอไก่ กระบวนการตรึงไนโตรเจน เป็นการเปลี่ยนแก๊สไนโตรเจนครับ ให้เป็นแอมโมเนีย จริงไหม การที่เราจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงได้เนี่ย เราต้องไปดูตรงตารางของแผนภาพวัฏจักรไนโตรเจนจริง ๆ ก่อน เราเริ่มจากการที่มีแก๊สไนโตรเจนในอากาศครับ จากนั้นจะเกิดกระบวนการตรึงไนโตรเจนในดินเนี่ยเพื่อให้กลายเป็นแอมโมเนีย พอได้เป็นแอมโมเนียเสร็จแล้วแอมโมเนียเนี่ยมันก็จะแปลงเป็นแอมโมเนียมครับ ทีนี้แอมโมเนียมเนี่ยก็สามารถที่นำให้พืชใช้งานได้เลย หรือไม่งั้นก็จะเกิดกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งก่อน ชื่อว่า nitrification nitrification คือเปลี่ยนแอมโมเนียมครับเป็นไนไตรท์โอเคไหมแล้วไนไตรท์เนี่ยมันก็จะเกิด nitrification ต่อเนี่ยแหละ แต่ว่าจะแปลงเป็นไนเตรตโอเคนะครับ ซึ่งไนเตรตตรงนี้พืชก็นำไปใช้ได้เหมือนกัน ไม่เช่นนั้นไนเตรตนี้ก็จะเกิดกระบวนการ denitrification de ก็คือการเอาออก prefix de นะครับ ภาษาอังกฤษคือการเอาออกหรือว่าไม่ค่อยดีอ่ะกลับกลายเป็นไนโตรเจน โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็จะจบกระบวนการนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าพวกวัวหรือควายที่ไปกินพืชเนี่ย พอได้ออกมาเป็นซากอินทรีย์อ่าพอเกิดซากอินทรีย์เสร็จแล้ว มันสามารถที่จะเกิดกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่ง ชื่อว่า ammonification เพราะฉะนั้นซากอินทรีย์สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแอมโมเนียมแอมโมเนียมได้นะครับ เปลี่ยนเป็นแอมโมเนียมได้ก็ต้องเกิดกระบวนการ ammonification นั่นเอง พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราขึ้นไปดู การที่บอกว่าไนโตรเจนเป็นแอมโมเนียอ่ะไนโตรเจนเป็นแอมโมเนียเป็นกระบวนการตรึงไนโตรเจนอันนี้ถูกต้อง อันนี้ถูกต้องนะครับเขาถามข้อใดไม่ถูกต้อง เราก็จะไม่ตอบ ข้อขอไข่เมื่อสิ่งมีชีวิตกลายเป็นซากอินทรีย์อ่ะเมื่อกลายเป็นซากอินทรีย์เมื่อกี้ จะเกิดกระบวนการอะไรนะ ammonification ถูกต้องเป็นแอมโมเนียม เป็นแอมโมเนียมถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ถูกต้อง ต่อครับข้อคอควายไนไตรท์จะผ่านกระบวนการ denitrification เป็นแก๊สไนโตรเจนกลับคืนสู่อากาศ เอ๊ะ denitrification เมื่อกี้จำได้ตรงหัวลูกศรที่มันย้อนแบบนี้เนาะ de ก็คือไม่ดีใช่ไหมมันจะแปลงกลับมาเป็นไนโตรเจน ดูเหมือนจะใช่ แต่ว่าดูดีนะครับไนไตรท์จริงหรือเปล่า ใครครับที่แปลงเป็นไนโตรเจน ต้องเป็นไนเตรต เห็นไหมต้องเป็นไนเตรต เพราะฉะนั้นตรงนี้จะผิด ข้อคอควายจึงเป็นคำตอบที่ผิดนั่นเอง ส่วนข้ององูกระบวนการ nitrification เป็นการเปลี่ยนแอมโมเนียมก็คือ เอ็น เอช สี่ ถูกปะเป็นไนเตรต ตรงนี้ถูกต้องแล้วครับอ่ะเผื่อใครจำไม่ได้เราลองไปดู nitrification อยู่ไหน nitrification อยู่ตรงนี้แอมโมเนียมเป็นไนไตรท์แล้วก็ไนไตรท์เป็นไนเตรตก็เป็น nitrification เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่พูดว่าแอมโมเนียมเนี่ยเป็นไนเตรตเลยก็โอเค ถูกต้องเป็น nitrification โอเคนะครับ ข้อถัดไป ข้อ สาม ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับกลไกการตรึงคาร์บอนของพืช ซี สาม ซี สี่ และ ซี เอ เอ็ม โอเค พืช ซี สาม เนี่ยเหตุผลที่เรียกพืชประเภทนี้ว่าเป็น ซี สาม เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ได้ออกมาจากพืชกลุ่มเนี่ยจะเป็นคาร์บอนสามอะตอม เช่นเดียวกับพืช ซี สี่ ก็คือผลิตภัณฑ์อันแรกที่พืช ซี สี่ ผลิตออกมาได้เนี่ยก็จะเป็นคาร์บอนสี่อะตอมนั่นเอง โอเคนะครับ แล้ว ซี เอ เอ็ม เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับพืช ซี สี่ แต่ ซี เอ เอ็ม เนี่ยมันจะอาศัยเรื่องความแตกต่างของเวลา ในขณะที่ถ้าเกิดเป็น ซี สี่ เนี่ยจะเป็นความแตกต่างของสถานที่ โอเค เพราะ ซี เอ็ม เนี่ยมันจะมีเรื่องของกลางวันกลางคืนนะครับ เรามาดู choice ทีละ choice กัน ข้อนี้เขาถามถูกต้อง เขาถามถูกต้องกอไก่ ในเวลากลางคืน เอนไซม์เปปคาร์บอกซิเลสจะจับกับไบคาร์บอเนตไอออนได้เป็นคาร์บอนสี่อะตอม ข้อนี้ถูกต้องเลยนะครับ โอเคไหม แล้วกลไกกลไกข้อนี้เนี่ยเขากำลังพูดถึง ซี เอ เอ็ม นะครับ กลไกดังกล่าวนี้พูดถึง ซี เอ เอ็ม อยู่ ก็คือตอนกลางคืนเนี่ยพืชกลุ่ม ซี เอ็ม นี้จะเปิดปากใบ พอเปิดปากใบแล้วก็ทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้สามารถที่จะเข้ามาได้ เอนไซม์ peg carboxylase ก็เลยไปจับทำให้เกิดเป็นเป็นผลิตภัณฑ์คาร์บอนสี่อะตอมออกมานั่นเอง ถ้าไปข้อไข่ครับจำนวนการตรึงคาร์บอนของข้าวกับว่านหางจระเข้มีจำนวนที่ เท่ากันเท่ากันเหรอ ข้าวเนี่ยเป็นพืชกลุ่ม ซี สาม โอเคนะ ข้าวเนี่ย นอกจากข้าวก็จะมีพวก เออพวกแป้งสาลีใช่ไหมข้าวสาลี แล้วก็พวกข้าว barley rice แบบนี้ ก็จะเป็นพืช ซี สาม ในขณะที่จะเป็นว่านหางจระเข้เนี่ยจะเป็นพืชกลุ่ม ซี เอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซึ่งถ้าเป็น ซี สาม เนี่ยจะเกิดการตรึงคาร์บอนหนึ่งครั้ง โอเคนะจะเกิดการตรึงคาร์บอนหนึ่งครั้ง ในขณะที่ถ้าเป็น ซี เอ็ม เนี่ยมันจะมีการตรึงคาร์บอนสองครั้งนั่นเอง โอเคนะครับ ซี เอ็ม จะมีการตรึงคาร์บอนสองครั้ง ก็จะมีอาศัยเรื่องของตอนกลางวันกับตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเวลา เวลาที่มันแตกต่างกันนี้ก็ทำให้เกิดการตรึงสองครั้งนั่นเอง ดังนั้นการที่บอกว่าจำนวนการตรึงเนี่ยมันเท่ากันก็จะผิด ถัดไปครับข้อคอควาย พืชกลุ่ม ซี สาม ซี สี่ เท่านั้นที่มีสารที่ใช้ตรึงคาร์บอนที่ชื่อว่า อาร์ ยู บี พี ข้อนี้เป็นคำตอบที่ผิด เพราะว่า ซี เอ เอ็ม เนี่ยก็มี อาร์ ยู บี พี ในการ เริ่มในการ เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงด้วยเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นคอควายก็ผิดขาด ซี เอ เอ็ม ไป ส่วนงองูกลไกที่เซลล์ bundle sheath ของ ซี สาม เนี่ยมีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่าแก๊สออกซิเจน จึงช่วยป้องกันการเกิด photorespiration ได้ ข้อนี้เนี่ยคำพูดของเขาเนี่ยถูกต้องเลยแต่ผิดที่ชนิดของพืชครับ ต้องเป็นพืชกลุ่ม ซี สี่ ซี สี่ เนี่ยจะมีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูง การที่มันมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงเนี่ยทำให้เอนไซม์ของมันครับที่ชื่อว่ารูบิสโกตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปจับกับออกซิเจนได้ เพราะถ้าเกิดรูบิสโกไปจับกับออกซิเจนได้เนี่ยมันจะทำให้เกิด photorespiration photorespiration ก็คือทำให้ประสิทธิภาพของพืชมันไม่ค่อยดี โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น อัตราส่วนระหว่างคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนที่มันสูงเนี่ยนั่นหมายความว่าปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะสูงเนี่ย จะทำให้เกิดป้องกัน photorespiration ได้ทำให้พืชเนี่ยมีแบบประสิทธิภาพในการ สร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นข้อที่สามจึงตอบกอไก่นั่นเอง ต่อนะครับ ข้อที่สี่ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวิวัฒนาการ วิวัฒนาการ โอเค อยู่ในบทม หก นะครับม หก ดูกอไก่ แขนของคนกับปีกค้างคาวจะเป็นโครงสร้างกำเนิดต่างกัน หรือ analogous structure แขนของคนกับปีกของค้างคาวลองรู้ก่อนว่า สังเกตว่าหน้าที่มันต่างกัน แขนเนี่ยก็ใช้ยึดจับสิ่งของ ในขณะที่ปีกเนี่ยช่วยในการบิน เห็นไหมว่าการหน้าที่ของมันเนี่ยมันต่างกันแล้ว โอเคไหมหน้าที่ของมันต่างกัน แต่ลองรู้ว่าต้นกำเนิดของมันเนี่ย ตรงเนี้ยจะเหมือนกันนะ
โครงสร้าง
ต้นกำเนิดมันเหมือนกันก็จริง แต่หน้าที่สุดท้ายเนี่ยจะต่างกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเป็นโครงสร้างกำเนิดเดียวกันครับ หรือเราใช้คำว่า homologous structure กอไก่ผิด ขอไข่ครับหนึ่งในหลักการของ Hardy-Weinberg คือต้องไม่มีการถ่ายเทยีน เพื่อให้ความถี่แอลลีลสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงในประชากรกลุ่มนั้นๆได้ ข้อนี้จะผิดที่การพูดว่าไม่มีการถ่ายเทยีน โอเคไหม เพราะหลักการที่ว่าไม่มีการถ่ายเทยีนเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อะมันจะผิดเลยเพราะ Hardy-Weinberg เนี่ยมันต้องไม่มีการถ่ายเทยีนกัน เพื่อให้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในประชากรนั้นๆนะครับหลักการ Hardy-Weinberg ก็จะพูดว่าเป็นการผสมแบบสุ่ม หรือว่าสืบพันธุ์แบบสุ่ม โอเคนะครับ ที่สำคัญนะขนาดประชากรจะต้องใหญ่ด้วย และจะต้องไม่มีการกลายครับ mutation ไม่มีการกลาย ต้องมีการต้องไม่มีการย้ายออก โอเค เพราะฉะนั้นการที่จะพูดว่าเป็น Hardy-Weinberg ต้องมีสี่ข้อนี้ หนึ่งในนั้นที่บอกไม่มีการถ่ายเทยีนก็ถูกต้องก็คือไม่มีการแบบเคลื่อนย้ายออกนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะผิดที่การพูดว่าการเปลี่ยนแปลงในประชากรกลุ่มนั้นๆ มันต้องไม่มี ต่อข้อควาย การที่ลูกรุ่น เอฟ สอง ของทานตะวันอ่อนแอและเป็นหมันเพราะการแยกเหตุการสืบพันธุ์ก่อนระยะไซโกต ข้อนี้เนี่ยเขากำลังพูดถึงว่าเป็นการแยกก่อนไซโกตหรือว่า pre-zygotic โอเค เพราะว่าเราลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดเหมือนม้ากับลาเนี่ยสืบพันธุ์กันได้ สืบพันธุ์ก็ได้ออกมาปุ๊บได้ออกมาเป็นล่อถูกปะล่อเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ต่อไปได้ เพราะล่อมันเป็นหมันแบบนี้ ลักษณะแบบนี้คือเห็นไหมว่าล่อเนี่ยมันมีการเติบโตขึ้นมาแล้วจากไซโกต ดังนั้นการที่ล่อเป็นหมันเนี่ยมันคือเหตุการสืบพันธุ์หลังระยะไซโกตเราจะเรียกเป็น post zygotic โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะพอทราบดีใช่ไหมครับ ถ้าเป็น pre zygotic จะเป็นอย่างไร ข้อนี้ผิด เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าทานตะวันอ่อนแอครับ การที่พวกอ่อนแอได้แปลว่าทานตะวันต้องมีชีวิตรอดหลังไซโกตออกมา ถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่พูดว่าก่อนระยะไซโกตก็ผิดแล้ว มันต้องเป็นหลังระยะไซโกต ไอเดียเหมือนกับล่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อควายจึงเป็นคำตอบที่ผิด สามข้อผิดแล้ว ดังนั้นงองู choice สุดท้ายเป็นคำตอบที่ถูกต้องเอง เพราะปีกของนกพิราบกับปีกของแมลงวันจัดเป็นโครงสร้างกำเนิดต่างกันนั่นเอง โอเคนะครับ โครงสร้างต้นกำเนิดมันต่างกัน แต่สุดท้ายหน้าที่เป็นไง บินเหมือนกัน ก็ช่วยในการบิน โอเคนะครับ ข้อสุดท้ายและข้อที่ห้า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตอ่ะ movement นั่นเอง ดูกอไก่หมึกมีโครงสร้าง hydrostatic skeleton ที่ช่วยในการเคลื่อนที่อ่ะการที่มี hydrostatic skeleton เนี่ย นอกจากหมึกแล้วก็จะมีพวกไส้เดือนดินถูกไหม พวกไส้เดือนดิน ถูกต้องครับหมึกมีโครงสร้าง hydrostatic skeleton ก็คือว่าด้านในมันจะมีของเหลวบรรจุอยู่ แล้วพอมันเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะเกิดการเคลื่อนไหวของของเหลวด้านใน จะหดจะคลายก็ทำให้ตัวของหมึกเนี่ยมันเคลื่อนไปมาได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องเลยเขาถามข้อใดถูกต้องตอบกอไก่โอเคนะครับ ข้อขอไข่ เมื่อตั๊กแตนงอขากล้ามเนื้อ flexor จะคลาย ในขณะที่กล้ามเนื้อ extensor จะหด กล้ามเนื้อ extensor จะหด ดูตรงนี้ก่อน flexor เนี่ย ถ้าจะให้เปรียบกับแขนมนุษย์เราส่วนนี้เป็นแขนมนุษย์เรานะครับ เหมือนเรากำลังเบ่งกล้ามอยู่ดูนะ ส่วนตรงนี้เนี่ย จะชื่อว่า bicep ครับ ส่วนตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า tricep เพราะฉะนั้นถ้าเรางอแขนเราขึ้นมาเนี่ย bicep จะหด bicep นี้จะหด เราพูดถึงตอนงอแขนนะ ตอนงอแขนนะครับ ส่วนตรง tricep นี้จะคลาย flexor เนี่ยมันก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของ bicep muscle ด้วย โอเคนะ ถ้าเกิดพูดถึงในมนุษย์นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นของตรง tricep จะชื่อว่า extensor เพราะฉะนั้นการที่ว่า flexor คลายเนี่ย flexor คือตรงนี้ใช่ปะ flexor คลายแปลว่าเรากำลังกางแขนออก เห็นไหม แต่ตรงนี้เขาว่างอขา ผิด โอเคไหมเพราะขากับแขนถ้าจะเปรียบมันก็ประมาณคล้ายๆกัน คือ ถ้าเรางอแขนหรืองอขาเข้ามา flexor ต้องหด ไม่ใช่ flexor จะคลาย ข้อนี้จึงผิด และ extensor ต้องทำงานตรงข้ามกันครับ เพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานแบบ antagonism antagonism ทำงานตรงกันข้าม flexor คลาย extensor หดนั่นเอง ก็คือจะกางแขนหรือกางขา ขอไข่รีบผิด ข้อขอควายครับ กระดูกเชิงกรานของมนุษย์จะเป็นกระดูกแกนหรือ axial skeleton ข้อนี้ผิด ข้อนี้อาศัยความจำหนึ่งคือกระดูกเชิงกรานเนี่ยมันอยู่แถวๆตรงก้นเราแหละนะครับ ก็จะเป็นแบบ appendicular หรือว่ากระดูกระยางนั่นเองโอเคนะครับ ขอควายลึงผิดนั่นเองงองูข้อต่อแบบลูกกลมในเบ้ากระดูก พบได้ที่บริเวณคอกับฐานของกะโหลกศีรษะ ข้อนี้ผิด เพราะลูกกลมในเบ้ากระดูก ถ้าเกิดใครเคยเล่นเลโก้ จะเห็นใช่ไหมว่ามันจะมีบางส่วนตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นกลมๆเนาะ แล้วก็มันจะให้ต่อแขนแบบเนี้ย ให้ต่อแขนลงไปอย่างเงี้ย ใช่ไหมลักษณะแบบนี้คืออันเนี้ยเป็น ลูกกลมครับ อันนี้คือเบ้ากระดูกครับ ต่อแบบนี้หรือ ball and socket นี้จะพบที่บริเวณไหล่ แล้วตรงคอกับฐานกระโหลกเป็นอะไรล่ะ ตรงคอกับฐานกระโหลกเราจะเรียกว่าเป็นแบบ hinge หรือว่าบานพับครับ hinge joint บานพับมีอีกชื่อหนึ่งว่าเดือย โอเคไหมจะเป็นตรงส่วนของคอกับฐานของกระโหลกศีรษะ ไม่ใช่ลูกกลมในเบ้ากระดูก ข้อ ห้า จึงตอบกอไก่นั่นเอง จบแล้วครับกับโครงการเรียนมปลายฉบับเด็กเตรียม ทั้งหมด ห้า ข้อของวิชาชีววิทยา